สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ
แป้ง kirari ค่ะ
แล้วก็ Ice Padie ค่ะ วันนี้พวกเราสองคน
มาทำอะไร
มาทำอะไรกันนะคะ คือวันนี้เราสองคนเนี่ยมีได้รับคำท้ามาจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะพี่แป้ง
อืม แบรนด์อะไรอ่ะ
คือเขาบอกให้เราแบบท้าพิสูจน์อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยไอ้รู้สึกว่าแบบพิสูจน์คนเดียวมันแบบมัน
มันน่าเบื่อใช่ปะ
มันน่าเบื่อเกินไปนิดนึงแล้วรู้สึกว่า
มาเจอกันหน่อย
มาเจอกันหน่อยดีกว่า ก็คืออันนี้นั่นเอง จริง ๆ เห็นสีอ่ะ ก็แทบจะรู้แล้วว่าเป็นแบรนด์อะไร
รู้อยู่แล้ว
ตึดึง นี่คือกล่องแบบว่าสวยงามมากๆเดี๋ยวเราหนักด้วย
หนักด้วย
คืออยากรู้เหมือนกันว่าจะท้าพิสูจน์อะไรกันทำไมถึงต้องหนักขนาดนี้เรามาลอง
มีอะไร อืม เปิดกันดีกว่า
เปิดกันเลยดีกว่า Let's prove me
อึช อึชอึชโอเค นี่
โอ
สว้ยงาม หอมด้วย
สวยงาม หอมด้วยตึงนี่นะคะก็คือแบรนด์ Nivea นั่นเอง
Nivea ค่ะ มีอะไรอ่ะ
เขามาท้าพิสูจน์เรา
เฮ้ยชิ้นนี้ใช้อยู่แล้วเหอะ
ให้ลองใช้อันนี้
ไอเคยใช้ยัง
พี่แป้งใช้ ไอเคยลองใช้เหมือนกัน
ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่แบบต้องใช้มาพักใหญ่แล้วหลายเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่เขาแบบเปิดตัวนะคะ มันจะเป็น
อืม
treatment lotion
อืม
ที่แบบไม่เหนียว Nivea พรูว่าไม่เหนียว
อืม
แต่ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเขาผสมสารกันแดด แล้วก็คือทำให้ผิวของเราอะขาววิงนะคะ แล้วคือแบบไม่ใช่ขาวแป๊บๆอะ
อืม
คือขาวแบบขาวนานไม่ได้แบบเดียวๆผิวหมองอะไรเงี้ยค่ะ
คือไม่ใช่เหมือน BB ใช่ไหมที่แบบว่าทาปุ๊บอุ้
เดี๋ยวสักพักเทา
ย ขาวแล้วพอเจอฝนปุ๊บก็แบบอ้าวผิวหลุดเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
ตัวนี้มันจะเป็นแบบออกแนว treatment lotion แล้วก็ผสมสารกันแดดเนี่ยเขาจะเขียน
อืม
SPF 30 นะคะ
อือหือ
PA บวกบวกนะคะตัวนี้ก็แบบ
อืม
คือปกติเวลาต้องไปทำงานหรือว่าอะไรที่แบบเราไม่ค่อยเจอแดดมากอะไรเงี้ย
อือหือ
ก็คือจะใช้ตัวเนี้ย ก็คือเป็นทั้ง treatment lotion แล้วก็เป็นสารกันแดดด้วย
อืม คือมันกันอย่างที่พี่แป้งบอกมันกันแดดเขาบอกมันกันได้หมดเลยนะ ทั้ง UVA 1 UVA 2 แล้วก็ UVB คือทุก UV กันได้หมดเลยใช่
ครบ ใช่ครบ
และยังไม่พอเท่านั้นค่ะพี่แป้ง คือนอกจากจะกันแดดแล้วเนี่ย
อะไรอีก
มันมีคอลลาเจน Q10
เหมาะกับ
เหมาะกับให้ผิวเราเนี่ยมันตึงกระ
เต่งตึง
ให้มันตึงกระชับนิดนึงนะคะ เพราะมันก็จะแบบมันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างให้มันแบบ
<laughs> เออ ใช่ไม่ใช่ firm อะไรอย่างนั้นขาวอย่างเดียวไม่ได้
เต่งๆหนึ่งๆกระชับอะไรอย่างนี้ ขาวเดียวไม่ได้ขาวเดียวมันน้อยไป มันต้องครบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
ใช่ ซึ่งไอเนี้ยมันก็คือ Nivea Extra White Firming Body Lotion Treatment นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามาท้าพิสูจน์เรา
ท้าพิสูจน์ รับไหมรับดิ
รับคำท้าค่ะ ไอซ์กับพี่แป้งขอรับคำท้านะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเขาอะท้าให้เราทำอะไรพี่แป้ง
<laughs> ใช่ ท้าอะไรอ่ะ มีการ์ดด้วยจดหมายน้อยๆ
มีการ
ถึงคุณแป้ง kirari
ถึงคุณ Ice Padie เป็นการเจาะจงชัดเจนมากให้เราสองคนต้องท้าพิสูจน์
ระบุตัวโอเค
Nivea ขอท้าพิสูจน์คาตา ซึมไวไม่เหนียว ต้องคาตาด้วยนะ
ท้ายังไง ให้ทามือ
มา
ทามือ
ทามือดูง่ายไปอ่ะเดี๋ยวนะเขาให้เราทามือ
เบเบปะ
อ๋อแล้วก็นี่ ให้เอานี้อันนี้มาแบบว่ามาทา
เขามีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้แห้ง
ดอกไม้ ปุ๊กปิ๊ก ดอกไม้ปุ๊กปิ๊กเป็นกลีบดอกไม้ปุ๊กปิ๊กให้เราเหมือนให้เราอ่ะอ๋อคือให้เราทพี่แป้งบนผิวแล้วก็แบบให้เราเอาตัวเราไปจิ้มดอกไม้เพื่อให้รู้แบบดอกไม้ไม่ติดขึ้นมาอะไรอย่างนี้
<laughs> โอเค มันไม่เหนียวเออ แล้วถ้ามันติดล่ะ ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันแต่ไม่น่าจะติดมันไม่น่าจะติดนะเราต้องเรานี่ไงเราจำลองดูเพราะว่านี่เขามีให้สองเลยพี่แป้งเขามี
เออไม่เหนียวไม่เหนียว
Nivea มาให้
เอาแล้วก็อันนี้โลชั่นทั่วไป
และความเด็ดคือ เอาโลชั่นทั่วไปมาให้เราลองด้วย
แล้วแบรนด์อะไรอ่ะไม่รู้
ไม่บอกถ้าบอกก็โป๊ะเลย
เออแต่อันเนี้ยแบบไม่เหนียวจริงแต่เดี๋ยวทาพิสูจน์ให้ดูดีกว่า
เราก็เลย ให้เห็นคาตาไง
ใช่
เดี๋ยวเราจะลองเริ่มจากไอทาหลังให้พี่แป้งก่อนเลยไอฝา Nivea นะ
วิเป็นครั้งแรกที่มีผู้หญิงทาหลัง
อีกแบรนด์หนึ่งนี่เป็น white lotion ของอะไรก็ไม่รู้นะคะไม่ระบุ
ค่ะ ข้างขวา เป็นไงความรู้สึกมีผู้หญิงทาครีมให้
เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงทาครีมให้ค่ะ โรยดอกไม้ หนึ่ง
สองสาม
สองสามย้า เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกต่างหันไป
เฮ้ย แตกต่างไหมแตกต่างไหม
เอาผมออก อ่า
เฮ้ยคือข้างซ้ายที่เป็นครีมอะไรก็ไม่รู้คือข้างขวาที่เป็น Nivea มาพี่แป้งพิสูจน์ออกมาแล้วนะนี่ข้างนี้คือครีมอะไรก็ไม่รู้นี่เป็นแบบนี้
ข้างนี้ข้างขวาจะเป็น Nivea
ใช่แล้ว
เออ
คือ
ก็เห็นเนาะไอ
คาตาจริงๆนะเอกฉันท์มากคือชัดเจนมากคือเข้าใจแล้วว่าทำไม Nivea ถึงกล้าท้าให้เราเห็นคาตากัน
มันไม่เหนียวจริงๆพี่บอกแล้ว
คือมันคาตาจริงๆจนแบบ
คาเสื้อ
คือคาเสื้อคาทุกอย่างว่าแบบเฮ้ยคือมันแบบชัดมากอะคือชัดมากว่า Nivea ที่เขาบอกว่าเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยซึมเร็วไม่เหนียวเนี่ยเรื่องจริง
มันเป็นสูตรใหม่แล้วเพราะฉะนั้นลบภาพเก่าๆออกเลย
คือครีมต้องเหนียวครีมกันแดดต้องเหนอะหนะคือแบบไม่ใช่คือ
มา
Nivea เขาทำ
ซึมไวค่ะการันตี
ซึมไวไม่เหนียวจริงๆอย่างที่เห็นคาตาทุกคนไปกันแล้วจน
เป็นหลักฐานเนาะ
คือตกใจคือตอนแรกมีในจิตใจแบบเฮ้ยพี่แป้งเขากล้ามากเนาะที่แบบให้เราลอง
เออแล้วถ้ามันติดทำไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันติดทำไงอะไรอย่างนี้
โอเครอไม่ติด
ปรากฏว่าไม่ติดเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือมันไม่ติดจริงๆคือจริงๆใช่แล้วก็อย่างที่แป้งบอกว่ามันนอกจากมันจะไม่เหนียวแล้วเนี่ยมันยังกันดงกันแดดแล้วก็มีสารบำรุง่นู่นนี่นั่นเลย
เออมันโอเค มันโอเค ใช คือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ทุกๆคนเลยอะสาวคนเมืองหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสามารถใช้ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์บำรุงผิวในทุกๆวันไปพร้อมๆกับกันแดดได้เลยใครมีเวลาน้อยนะจบสวยเลย
เหมาะ ใช่ คือเหมาะกับสาวๆทุกคนจริงๆนะ
ใช่ใช
ซึ่งตอนนี้เนี่ย
่
Nivea เขาก็มีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นด้วยนะ
กิจกรรมอะไร
แค่เข้าไปร่วมตอบในแฟนเพจของ Nivea ว่า Nivea ไม่เหนียวและยังมีดีตรงที่จุดจุดจุดอ่ะสำหรับพี่แป้งอะไรดี
จุด Nivea ไม่เหนียวและมีดีตรงที่สวยครบจบในหนึ่งเดียวค่ะ
เป็นคำคล้องจองสวยครบจบในหนึ่งเดียว
ของจองเป็นไงอ่ะเออ
เริ่มกดดันแล้วเริ่มกดดันอะไรกัน
อะไรอะไรอะไร
Nivea ไม่เหนียวและยังมีดีตรงที่ราคาไม่แพงค่ะ
เออก็ไม่ของจองเท่าไหร่แต่ก็โอเคโอเคโอเค
พี่แป้งไม่ของไม่ของจองไม่ของจองจริงแต่ว่าเป็นอะไรที่สาวๆทุกคนน่าจะชอบคือแบบว่า
มันเป็นเรื่องจริง อ่า save money
save money อะไรอย่างงี้ใช่ทุกคนใช้ได้แบบว่าสามารถแบบว่าชโลมได้ไม่เหนียวแล้วก็ยังราคาไม่แพงแล้วก็โอเคอ่ะคือใช้แล้วดี
โอเคโอเค อืมอืม โอเคอย่าลืมไปเล่นกัน
อย่าลืมไปเล่นกันแล้วกันนะคะก็สวัสดีกับพี่แป้งมาท้าพิสูจน์ให้เห็นจะจะกันแล้วยังไงถ้าเกิดว่าใครแบบว่ายังมองหาโลชั่นไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดีอันนี้
แนะนำ
ใช่แล้วเพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายด้วยพี่แป้ง
ง่ายมากเลยร้านค้าทั่วไปมีซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี
ถูกคือมันมีขายทุกที่จริงๆอ่ะ Nivea มันเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีมาอยู่นานแล้วทุกคนก็คงรู้จักกันนะคะยังไงก็วันนี้กับพี่แป้งพิสูจน์ได้เห็นกันแล้วอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าอยากใช้ครีมที่เหนียวหนักนี่เลยค่ะ
เออ ใช่ ใช่แล้ว Nivea นะ